bondilandtheseries ตอน หน้าร้านบอนนาน่าสาขาเซ็นทรัลพระรามสอง
พี่พีทฮะพี่พีทฮะไปกด bondijelly กันฮะ กด bondijelly เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปบอนนาน่ากันต่อไหมฮะ
บอนนาน่าสาขาไหนนะน้องวิตซี
เอ้าก็บอนนาน่าเขามาเปิดที่เซ็นทรัลพระรามสองแล้วนะฮะพี่พีชเนี่ยอยู่ใกล้ตู้กดมากเดินสามก้าวก็ถึงเลยฮะเดี๋ยววิธีพาไป
เดี๋ยวผมขอสแกนจ่ายนะฮะ เอ๊ะ แบตหมดแย่แล้วทำยังไงดี เอ้า นั่นมันน้องวิซีนี่นะ มาช่วยชีวิตสุดๆ วิซีวิซีสแกนให้พี่หน่อยสิ พี่แบตหมด
อ๋อพี่ปาร์ตี้ขี้โกงนะฮะเนี่ยงั้นตอบคำถามวิธีมาก่อนแล้ววิธีจะสแกนจ่ายให้ฮะหนึ่งบวกหนึ่งได้
สอง
สองบวกสองได้
สี่
สี่บวกสี่ได้เก่งมากฮะแต่ว่าวิธีไม่จ่ายให้เพราะวิธีไม่มีเงินฮะพี่ปาร์ตี้
แปด
วิธีไม่มีเงินฮะพี่ปาร์ตี้พี่ปาร์ตี้
ไอ้วิซีกลับมาก่อน
เล่นอะไรกันเนี่ย พี่จ่ายให้ไปแล้วไปกลับบ้าน เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา สิบโมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน